ลาแล้วแหละฉันเกลียดแกมานานเหลือเกิน ได้เวลาที่ฉันจะเสกให้แกเป็นหมันนะครับโอเคกาเสร็จแล้วยกมือนะครับยกมือนิดนึงอยากรู้ใครตอบข้อ1ครับ1 1เฮ้ย1มาเยอะเว้ยไม่น่าเชื่อใครตอบ5ครับ5 5 5 5ใครตอบ5ยกมือครับ5 5 5มี1คน ที่เหลือตอบ1หมดเลย เรามั่นใจไหมครับ <laughs> ตอนแรกมั่นใจนะแต่พอหันไปข้างหลังเพื่อนทั้งห้องตอบข้อ1หมดเลยเราตอบข้อ5คนเดียวเฉลยข้อนี้ตอบข้อ1ครับน้องอย่าลืมว่า07อย่าลืมปัดขึ้นใช่ไหมลูกก็เลยตอบเป็น 12.1 นั่นเองข้อนี้ตอบ1ข้อนี้ออกทุกปีจบข้อ1ผ่านไปทุกคนเปิดข้อนี้และถ้าไม่ออกพี่ให้น้องด่าได้เลยเปิดข้อ2ครับข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ใน1มิติขีดเส้นใต้แกน x ตอบพี่เจลนิดนึงแกน x นี่คือแนวราบหรือแนวดิ่ง แนวราบเก่งมากโจทย์บอกว่าความเร็วเป็นลบและความเร่งเป็นลบอ่ะพี่เจลให้เวลา1นาทีนิดนึงครับลองคิดเองเล่นๆลองดูก่อน1นาทีเนี่ยน้องจะตอบช้อยข้อไหนไปครับ1นาทีเพราะฉะนั้นกาเรียบร้อยแล้วนะยกมือครับจังหวัดน่านพร้อมแล้วใครตอบ1เอาที่เราตอบอะผิดไม่เป็นไรหลายคนโอเคโซนนั้นตอบ1ใครตอบ2ครับ เยี่ยมใครตอบ3ครับเยอะเว้ยใครตอบ4มีใครตอบ5เฉลยข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ1ครับ ข้อนี้ตอบข้อ1ลูกและใครตอบข้อ1กายย่างหนูกาแล้วนะหนูเติมอันนี้ลงไปในชีทนิดหนึ่งลูกหนูวาดรูปเขาตรงนี้ลงไปนิดหนึ่งครับใครตอบข้อ1ถูกหรือผิดครับผิดครับ เติมลงไปเลยนะลูกเติมเขาลงไปเลยมันตอบข้อ1ไม่ได้น้องข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องต้องเป็นข้อ3นี่แถว2ดีใจขนาดนั้นลูกไปเลยตามข้อ1ไปเลย เติมเข่าไปเลยลูก นะ3ผิดนะครับอันนี้ดีใจแรงมากแบบกะทับถมเพื่อนเต็มที่นะครับเฮ้ย1ผิด3ผิดมาไม่แกล้งแล้วอันนี้เรื่องจริงพี่เจียวไม่แกล้งแล้วพี่รู้สึกว่าการแกล้งแบบนี้มัน